แฟนๆรอคอยสำหรับเราทั้งคู่มาเล่นละครด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาในรอบ
ก็
10 ปีตั้งแต่แรงปรารถนาก็โห
10 ปี
เราก็อยากจะดูเหมือนกันกับสืบลับหมอระบาดเพราะว่า
ค่ะ
ก็ทำงานกันค่อนข้างหนักในการถ่ายทำเรื่องนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ บอกได้เลยว่าหนักหน่วง แล้วก็ครบรสมากๆ
ใช่ใช่ใช่
มีทั้งแบบบู๊มีดราม่ามี
ครับ
love scene ที่เยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าภาพคือสวยงามนะคะ เพราะว่าเราได้ดูแล้วนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่แบบคุ้มแน่นอน แล้วก็หวังว่าแฟนๆ น่าจะชอบกันนะคะ
10 ปีที่กลับมาไม่ต้องเคาะอะไรใหม่แล้วเนาะเพราะว่าความสนิทมัน
เนาะมันแบบ
ไม่มีสนิมไม่ขึ้น
สนิมไม่ขึ้น คือจะบอกว่าเรื่องแรงปรารถนาเนี่ยมันจะมีความเป็นเด็กในวัยที่เรากำลังอยู่ด้วยมันก็จะมีความเป็นแบบแนวแบบพ่อแง่แม่งอนในรูปอีกรูปแบบนึงแต่พอมาเรื่องนี้มันมีความจริงจังในเรื่องราวที่ปัญหาอุปสรรคที่เราสองคนต้องฝ่าฟันไปด้วยกันเนี่ยมันจะโตขึ้นในอีกแบบนึงก็ทีนี้ก็จะมาดูในเรื่องของแบบ
เออใช่ค่ะ ใช่
เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากกว่าเดิมดราม่าที่มันหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยในเรื่องก็จะมีตลอดเวลา เหมือนที่คิมได้บอกว่า มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยมันฉุบฉับฉุบฉับฉุบฉับเลยเพราะฉะนั้นต้องดูตอนดูให้ทันด้วยยิ่งดูสดยิ่งสนุก
ใช่ ใช
อย่างพอวันนี้มันสนิทด้วยกันแล้วพูดถึงฉาก
่
love scene มันจะต้องยังไงบ้างเพราะว่าด้วยความที่ณเดชน์ก็จะรู้จักหมาก
ก็เขินอยู่ดีพี่
เออ
เขินอยู่ดีเนาะ
เขินอยู่ดีก็แบบ
เพราะว่าพี่อ้อมเขาจะแบบเอาอีกเอาอีก
ใช
เอา
เชียร์
่
อีก
มวยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่
แล้วก็จะแบบ คือจากที่แบบว่าฉากอื่นก็จะอาจจะแค่จูบกันแล้วก็ จบ
แยกย้าย
แยกย้ายแป๊บเดียวใช่ไหมอันนี้คือแบบ
เออ
ต้องนานมากเพราะว่าแบบ
อืม
ต้องไปดูมอนิเตอร์แล้วก็กลับมาถ่ายทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันเป็น love scene ที่แสดงถึงความอบอุ่นหัวใจที่เปิดโล่งระหว่างตัวละครสองตัวอาจจะไม่ได้แบบมีความเร่าร้อนดุเด็ดเผ็ดมัน
ใช่
ในแบบสไตล์อีกแบบนั้นอย่างที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเออ
อีกเรื่องหนึ่ง
love scene ต้องเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ไม่อันนี้รับรองว่าทุกคนจะแบบ รู้สึกอบอุ่นไปด้วยยิ้มหวานไปด้วยจิกหมอน
ตอนที่เราแบบตอนที่เราดูเรายังยิ้มเลยเรายังเขินเลยแบบ
เรายังเขินเลยอ่ะ ยังเขินเลย
เฮ้ยจิกหมอนอะไรอย่างเงี้
ใช่
ย
มันเกิดความเกรงมากขึ้นไหมครับ
เกรงไหมหรอก็ไม่เนาะ
อืมอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเราก็ สนิทใจกันด้วยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าไม่ได้มี barrier คือเราเพื่อนกันอะไรที่ไม่สบายใจเราก็คุยกันตรงๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
มันแตกต่างจาก love scene เมื่อ10 ปีที่แล้วมา
แตกต่างเนาะ
แตกต่างแตกต่าง love scene ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบ
เด็กๆเบบี
อะไรเงี้ยฮะ อันนี้ก็จะจวบๆอะไรเงี้ย นะไม่เหมือนกัน
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บเลยเหรอ
จะเป็น feel แบบ
จุ๊บจุ๊บ จวบจวบ
เปิดมากขึ้นตามยุคสมัยด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ว่าน่ารัก
รับรองว่าหมากกับญาญ่าดูแล้วก็โอเค
ดูได้ใช่ไหมคะ
โอ้ยเรื่องนู้นก็ไม่แพ้กัน
โอ๊ย
เออ
เรื่องนู้ เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยนะ
ใช่เรื่องนู้นเขาก็ไม่แพ้หรอก
ใช่
เรื่องเรานี่ soft ไปเลย
เขาก็ขิงเรามาเหมือนกัน
อืม
ต้องแจ้งทางบ้านก่อนไหมคะเวลาเข้าฉาก
อืม ฮะ
ต้องแจ้งทางบ้านทั้งสองบ้านก่อนไหมคะว่าวันนี้จะมีการ
ต้องแจ้งทางบ้านเราทั้งสองฝ่ายไหม
จริงก็เวลาอ่านบทก็
ถ่ายนะ
บางทีเราก็อยู่กับย่าอย่างเงี้ยบางทีก็ต่อบทด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่บางทีก็ต่อบท เออ
ก็จะรู้ๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าใน production นี่เขาก็ไม่ได้รับรู้อะไรมากอะไรเงี้ยอาจจะมีกลับไปเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม
นะ
ใช่
จริงๆคือได้เต็มที่ทั้งสองฝั่งเลย
มันก็คืองานแหละครับสุดท้ายผมว่าเราก็
ใช่ค่ะ คือเราก็แบบ โตพอแล้วก็ professional พอที่จะแบบว่างานคืองานอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็สนุกดี
อย่าง
ก็ดีแล้วที่เป็นเพื่อน
ยาย่า เออโอเค
ก็คือไว้ใจก็คือ
เพราะ
ก็คือ
ดีแล้ว
ยาย่า
ยาย่าก็ไว้ใจ
เคยบอกว่าสบายใจที่เป็นคุณคิมเบอรี่ที่มาเล่น
ได้ดีแล้ว
love scene กับคุณณเดชน์
ก็สบายใจมากที่เป็นย่า
ที่เป็นยาย่า ณเดชน์ว่ายังไงสบายใจไหมที่เป็นคุณหมาก
เป็นมา
สบายใจครับจริงๆก็ เจอกันก็บอกเฮ้ยแบร์หนักว่ะอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
แต่ปลายเสียงดูแผ่วๆนะครับเมื่อกี้
ฮะ แต่ว่าเรื่องนู้นเขาก็บอกไว้แล้วว่าแบบหนักอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาที่งานสนุกครับเราแทบจะอยากเราแทบจะอยากเห็นมากกว่าด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพูดซะแบบเราอยากเห็นเลยว่าแบบอยากรู้ว่ามันจะออกมาในแนวแบบไหน
คนดูได้
จริงเหรอ
อะไรเงี้ย อยากดู
ไอไม่ดูนะ
อ๋อเหรอดูรับ
คิมไม่กล้าดูเลยเหรอ
ไอข้าม
ไม่เหรอเดี๋ยว
ข้าม
เดี๋ยวทีวีพังนะที่บ้าน
ไม่หรอกค่ะ ก็คือก็ support กันและกันนะคะ
อะไรอย่างเวลาต่อบทกับสมมติคิมต่อบทกับหมากเรื่องของเราอย่างเงี้ยมีเผลอไปเรียกผิดชื่อมาพอเข้าไปในกองอ่ะ
มีเรื่องนี้มี
นี่ไง
เรียก ขุนเขากับ พี่หมาก
อืม
ขอไข่กับพอพานสระอีพระเอก
เออ
ขุนเขากับพี่หมาก มันไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย
เออเออ
วันนั้นแทนที่จะเรียกขุนเขา เรียกพี่หมากผมก็แบบ ทุกคนก็ หน้ามอนิเตอร์ก็ มาได้ยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ตอนนั้น
ในฉากจริงใช่ไหมคะ
มันดึกแล้ว
ในฉากจริงๆฉากจริงฉากจริง
ดึกแล้ว
มันดึกแล้วแล้วก็
ฉากจริง
อยากกลับบ้านแล้ว
ไม่แต่วันนั้นเขามาเซอร์ไพรส์ป่ะวันนั้นคือวันที่เขาเซอร์ไพรส์ป่ะ
เอาวันที่มาเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นที่เราถ่ายที่เขาใหญ่
ไม่ใช่วันที่เขาอ๋อใช่ใช่วันที่อ๋อใช่ที่เขาใหญ่ใช่ที่เขาใหญ่ดึกมากดึกมาก
ใช่ไหม มันดึกมากแล้ว
พี่แบร์เรียกสติกลับคืนยังไงบ้างคะพอเขาเรียกชื่อผิด
ผมก็แบบ
คุณเขาครับ
อะไรวะอะไรเงี้ย
เออ
แบ
ตลกดี
แบงเองเคยไปหลุดยาย่าในกองบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
อ๋อมืออาชีพอ่ะมืออาชีพ
มืออาชีพครับมืออาชีพ
แต่ได้ข่าวว่ากองนู้น ก็เรียกพี่แบร์เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เออ พี่หมากเล่าให้ฟัง
โอ้โห
ว่ายากดูสิเราแบบ
ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
รัก
loyalty ขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ
ทุกลมหายใจเข้าออก
แต่ละครไม่แพ้
เอาเป็นว่าสนุกทุกเรื่องค่ะใน
ครับ
ล็อตนี้แล้วก็ล็อตหน้า
ในล็อตนี้
รับรองว่าได้ชมกันแบบเต็มๆเนาะ
Yes yes
ค่ะ
เอาเรื่อง
yes
ณเดชน์เตรียมปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนเราไปที่ไหน
ตื่นเต้นแทนครับ
อาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่ครับผม
พี่หมากบอกว่ากลัวกับเซอร์ไพรส์ที่ณเดชน์เตรียมไว้ให้
จริงๆแล้วผมแบบพยายามหาอะไรมาที่แบบว่าแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องแบบว่า
อืมเหรอ
เหงื่อตกยางออกครับผม
I เห็น list อยู่แล้วนะ
กิจกรรมตั้งแต่ 11 โมงเช้ายันถึง 4-5 ทุ่มเลยครับ
โอ
ทั้งวันทั้งวัน
้
ทั้งวัน
อันนี้เข้าค่ายลูกเสือเหรอครับ
เหมือนเราสั่งพี่หมาก
คือผมรู้สึกว่าเวลาเราโตกันอะเราออกไปทำงานข้างนอกเราทิ้งความเป็นเด็กอะไรที่แบบ ทำอะไรแบบปัญญาอ่อนเล่นเกมสนุกสนุกทำอะไรตลกตลก หายไปจากชีวิตอะไรเงี้ยการที่ได้กลับมาอยู่ใน part ความสนุกแบบที่แบบเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากหาหวังว่าพี่หมากน่า จะ happy ที่จะได้ทำอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ย
เหมือนพี่แม่ก็บอกพี่หมากว่าถ้าเกิดให้ทำอะไรก็ห้ามปฏิเสธเลยต้องทำตามหมด
ใช่ครับใช่ครับ never say no ครับทริปนี้ใช่ครับ
อย่างคิมมีพอเห็นผังเขาแล้วมีความกังวลอะไรในตัวพี่หมากไหมว่าควรจะโดนแกล้งไหมหรือว่าควรจะโดนเซอร์ไพรส์
ไม่ ไม่ค่ะก็เป็นวันหนึ่งที่เราปล่อยจอยเลย
ก็วันเดียวกัน
วันเดียวกันเราจัดวันเดียวกันแต่คนละที่
ใช่ ใช่คนละที่
คือต่างคนต่างไป
ใช่ใช่ค่ะเราก็ไว้ใจเพื่อนว่าเพื่อนอาจจะดูแลได้ดี
แบบ เอ
อ่ะแล้ว
เออ
อ
เราไว้ใจยาย่าไหมคิมไว้ใจยาย่าไหมที่เขาต้องจัดให้เราอ่ะ
คิมเหรอคะคือตอนเนี้ยทุกคนรอบข้างคิมคันปากมากอยากบอกคิมมาก
ใช่ใช่
ว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคิมไม่รู้เลยด้วยว่าสถานที่ที่ไหนเขาแค่บอกว่าให้แต่งตัวสวยไปเจอกันที่นี่เอ้ยยังไม่รู้ว่าที่ไหนก็คงจะขับพาไป
อ่
อ๋อ
คงจะปิดตา
า
<laughs> แล้วก็ทุบหัวเอาไม่ใช่ นั่นแหละก็คือต้องไปรอดูวันที่9เอ้ย
เห็นไหมวันที่ 9
9 ธันวาคมบอกไปเลย9ธันวาคม เพราะมันไม่ใช่เดือนนั้นอยู่แล้ว
เออ
โอเค
อยู่บอกไปแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอง
เออ
ใช่
พูดไปแล้ว
ครับ
ใกล้ๆละใกล้ค่ะ
เจอเราที่ไหนก็อย่าถือสาพวกเรานะครับวันที่9นะฮะ
เออ
ครับลืมว่าเราเป็นใครไป
ใช่ค่ะ ใช่ปล่อยให้เราได้ทำตัวตามสบาย
ครับผม
และณเดชน์ของเราจัดเต็มให้พี่หมากกลัวตัวเองไหมคะเดี๋ยวพอถึงคิวเราเขาจะแบบไม่ยั้งมือ
เอาคืนเอาคืน
ถึงคิวผมต้องสนุก
อ่า
ต้ องไม่น้อยไปกว่าที่ผมทำให้พี่หมาก
อ่า
ผมคาดหวังเลย
คิดว่าย่าก็คาดหวัง
ยาคาดหวังว่าคิมจะต้องทำให้แบบนั้น
ย่าก็คาดหวัง ใช่
โอ้โห
ซึ่งคิมจะแจ้งย่าไปเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง
ทุกคน ก็เดี๋ยวเราดูรอดูงาน
รอ
เราดูของตัวเองก่อน
เราก่อน
อ๋อ
ว่า
เออ
เลเวลไหนเดี๋ยวเราก๊อปเลย
อืม
<laughs> ไม่คิดมาก
ไม่คิดแล้ว
พี่หมากมีแอบหลอกถามเราไหมพี่แบร์ว่าเอ๊ะต้องยังไงในงานอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีผมไม่ได้บอกอะไรมากนอกจากบางกิจกรรมที่แบบพี่หมากแบบว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออใช่
อืม
เดี๋ยวคงได้เห็นในรูปในเลิฟอะไรก็เดี๋ยวลองไปดูกัน
ก็รอดู
ให้เขาเป็น แม่งานพ่องาน
แต่ในส่วนของพี่แบร์ก็คือช่วงนี้ก็ลงรูปคู่บ่อยมากภาวะโลกร้อนมาก
ก็ไม่บ่อยนะฮะ ครับ ก็เพิ่งได้ลงครับเมื่อเช้าก็ไปกินข้าวเที่ยงกันมาแล้วก็ ครับ
อ๋อเหรอ
เออมันมีเวลาได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับก็ครับมีความสุข
ใส่เสื้อตัวนี้เลยปะ
ใช่ครับ
อันนั้น ถอดเลย
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ